สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่า Spirit Animals เนี่ยต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณบ้าง โดยที่ผมได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ ก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน อุ่มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ อุ่มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละมาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจาก Spirit Animals ให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คนนี้ต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Giraffe Spirit นะคะ Visionary Rise above earthly matters Glide through life with grace You are able to see the right path Stand tall in your self-worth and love with a big heart. ข้อความแรกจาก Spirit Animals นะคะ ก็คือ Giraffe Spirit อ่ะ ก็คือข้อความชัดเจนนะคะ เพราะว่ายีราฟเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชที่แบบมีคอยาวมากใช่ไหมเออ เพื่อที่จะได้โน้มตัวนะคะ ไปกินใบไม้นะคะ บนกิ่งไม้หรือยอดไม้สูงๆ นั่นคือ Giraffe Spirit เนี่ยต้องการให้คุณมองมองโลกนะคะ หรือมองชีวิตในมุมกว้างๆเข้าไว้นะคะ อืม เพื่อที่เราจะได้มองแบบ คือ คือเข้าใจใช่ป่ะ พอเวลาแบบเราอยู่ที่สูงหรือว่าเรามองเห็นแบบทุกๆอย่างด้วย ด้วย ด้วยภาพกว้างหรือภาพรวมๆอ่ะ เรานอกจากเราจะมองเห็นถึงปัญหานะคะ หรืออุปสรรคหรือข้อเสียเนี่ย เราก็ยังมองเห็นถึงความสำเร็จหรือชัยชนะหรือความสุขอีกด้วยค่ะ อืม สิ่งที่ผมจะสื่อก็หมายความว่าที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าเมื่อใดที่เราแบบมองเห็นถึงปัญหา เราก็จะเฮ้ยมองเห็นแค่ปัญหา แล้วมันก็คือปัญหา <laughs> อยู่วันยังค่ำจริงไหม แต่ถ้าเกิดเรามองเห็นปัญหา เอ้ย ปัญหาคือความท้าทาย ปัญหามีไว้ให้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข นั่นแหละค่ะ ถึงจะทำให้เราพัฒนาแล้วก็เติบโต แต่อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเมื่อใดที่เราแบบมองมองแบบภาพกว้างหรือภาพรวมๆอ่ะ นอกจากที่เราจะมองเห็นปัญหาเรายังมองเห็นโอกาสอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามา clarify ข้อความนี้กันนะคะ อุ่มใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอ clarify ข้อความ Giraffe Spirit ด้วยค่ะ Five of Wands นะคะ Totality Page of Cups นะคะ Understanding เบอร์สิบเก้านะคะ กับ The Sun เขียนว่า Innocence แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ Adventure มีมาสองเพจเลยนะคะ นั่นหมายความว่า คือ คือการที่คุณมองโลกในมุมกว้างหรือภาพรวม หรือมองโลกด้วยสายตาของความเป็นเด็ก อ่า ในความเป็นเด็กเนี่ย ถ้าเกิด เอ่อ ใครมีลูกหรือมีหลานนะคะ จะรู้ว่าแบบ โอ้ เด็กเล็กเนี่ย เหมือนกับว่า คือ คือแบบ โอ้โห แบบขาลุย ขา <laughs> เออ เหมือนว่าแบบเป็น เป็นขาลุยแบบจริงๆเลยอ่ะ เออ อะไรก็เป็นไปได้ ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันต้องการสิ่งนี้ ฉันไม่หวั่นไหว คนอื่นจะคิดยังไง หรือจะว่ายังไง ฉันจะทำของฉัน <laughs> ฉันจะเอาแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดคุณแบบเคยเลี้ยงเด็ก หรือว่า เออ แบบมี มีแบบว่าเด็กน้อยนะคะ มีบุตรหลานในบ้าน คุณจะรู้ดีว่าแบบ โอ้โห เด็กนี่แบบขาลุยขาบู๊จริงๆ เออ บางทีเราก็ลบกันนะ กับเด็กกับหลานเนี่ย เออ ก็ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เออ ต้องพูด ต้องพูดว่า คืออันนี้ที่ผมหยิบยกตัวอย่างก็คือว่าแบบใน ในความเป็นเด็กอะ เออ เรา เรามองเห็นถึงทุกๆโอกาส ทุกๆความเป็นไปได้ แล้วก็ทุกๆความสุขความสนุกสนานในชีวิตค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะ จะสื่อถึงนะ อ่ะ คือ คือแน่นอนว่า ว่าตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่อะ เราต้องเจอทั้งสุขทั้งทุกข์ ต้องเจอแบบทั้งปัญหา ต้องเจอทั้งความสำเร็จนะคะ คือมันอย่างเงี้ยแหละค่ะ ถึงเรียกว่าชีวิตเนาะ <laughs> เพราะว่าไพ่ The Sun เป็นไพ่ของการมองโลกในแง่ดีค่ะ คือ คือแน่นอนว่า โอ้โห แบบเห็น เห็นไพ่ The Sun มาทุกสิ่งทุกอย่างสว่างสดใสเหมือนแบบเราเห็นแบบแสง แสงสว่างณปลายอุโมงค์อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ เออ แต่ แต่ แต่ก็จริงๆค่ะ ทุก ทุกวิกฤตมันย่อมมีโอกาสในนั้นนะคะ ทุกความมืดย่อมมีแสงสว่าง ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอค่ะ ขอคำแนะนำจาก Spirit Animals เพิ่มเติมค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Hummingbird Spirit นะคะ Miracles You are the joy bringer. You bless the world with positivity and love. Energy source on your shining wings. Spread the miracle of happiness เห็นไหม ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะคะ อ่า ว่า ว่าการแบบคิดบวก อ่า นะคะ คือ คือ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย โอ๊ย คิด คนคิดบวก คนมองโลกในแง่ดีเนี่ย คือคนที่แบบอยู่ในแบบทุ่งลาเวนเดอร์ตลอดเวลา จริงๆเราไม่ใช่นะคะ อ่า อันนี้คือความคิดเห็นโดยส่วนตัวของอุ๋มนะคะ ย้ำไว้อีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย คนที่คิดบวกคือคนที่มองโลกตามความเป็นจริงค่ะ อืม คนที่มองโลกตามความเป็นจริงนะคะ ด้วยสายตาที่เป็นกลาง แต่ ไม่หยุดที่จะให้กำลังใจตัวเองหรือมองเห็นข้อดีในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีในสถานการณ์นั้นๆ หรือในคนคนนั้น หรือในปัญหาเหล่านั้น หรือในสิ่งสิ่งนั้น อะไรก็ได้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือการมองโลกในแง่ดี ตามแบบฉบับของอุ๋มนะคะ ต้องพูดอย่างนี้ เพราะอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ค่ะ ว่าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอะ เราย่อมเจอทั้งสุขแล้วก็ทุกข์เพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นแต่ทุกๆทุกๆนะคะ <laughs> อย่างเดียวหรือเปล่านะคะ มันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าความคิดแล้วก็คำพูดของเราเนี่ย มันเชื่อมโยงนะคะ หรือมันทำให้เรารู้สึกตามนั้นนะคะ แล้วเมื่อใดที่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ขอ clarify ข้อความ Hummingbird Spirit ด้วยค่ะ Six of Pentacles นะคะ ข้างล่างเขียนว่า Compromise นะคะ แล้วก็ Seven of Cups นะคะ Projections Nine of Cups นะคะ Laziness แล้วก็ Five of Cups นะคะ Clinging to the past ไพ่ถ้วยมาเต็มเลยนะคะ ข้อความนี้เป็นการ clarify ความหมายของการมองโลกในแง่ดี <laughs> นะคะ เอ่อ ได้อย่างชัดเจนมากๆ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ค่ะว่า เอ่อ ความคิดแล้วก็คำพูดของคุณนะคะ มีผลกับความรู้สึกของคุณนี่มันเหมือนกับประมาณว่าแบบเป็นกระจกเงาสะท้อนเลยอ่ะ อ่า นะคะ อ่า แล้วเมื่อไหร่ที่คุณแบบความคิดดูยุ่งเหยิง ดูสับสนนะคะ หรือมองเห็นแต่ปัญหา หรืออย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า เอ้ย คิดถึงแต่ทุกข์ ทุกข์ ทุกข์ นะคะ อ่า คุณก็ยังแบบ คือเหมือนกับว่า คือ คือ ตัวคุณเองอ่ะก็จะแบบเหมือนอยู่ในกรอบแล้วก็เออแบบอยู่ในวังวนนั้นหรือหาแบบหาทางออกไม่ได้นะคะ อืม แต่ในในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดแบบเออคุณคิดว่าแบบเฮ้ยชิวๆอ่ะชีวิตนะ อืม คือทั้งสุขทั้งทุกข์อ่ะมันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนหรอกผ่านมามันก็ผ่านไปแต่ว่าขอให้คุณแบบคิดแค่ว่าทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดก็พอเนาะ ขอคำแนะนำจาก Spirit Animals เพิ่มเติมค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective คนนี้ต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ Dragonfly Magic นะคะ I embrace my transformation. I courageously let go of the past. The magic of nature is in me. I am brilliant and I am blessed. มีทั้ง miracles นะคะ มีทั้ง magic นะคะ นี่เลยเห็นไหม คือ คือ ขอให้คุณนะคะ แบบระลึกว่า เออ หรือตระหนักว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย คุณคือเจ้าชะตาชีวิตตัวเองนะคะ คุณคือคนที่มีสิทธิ์เลือกที่จะสร้างสรรค์นะคะ หรือกำหนดชีวิตของตัวเองให้เป็นไปแบบไหนหรือเป็นอย่างไรนะคะ ในแบบที่คุณต้องการ คุณคือ co-creator กับจักรวาลนะคะ ในการ ในการสร้าง สร้างชีวิตของตัวเองบนโลกใบนี้ อืม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้สิ่งที่ผมจะพูดนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลอีกนะ เออ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คืออยากจะบอกว่า เราไม่เคยถูกสอนหรือมีโรงเรียนไหนสอนว่า เอ้ย เรามีสิทธิ์ที่จะคิด เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก อ่า นะคะ อ่า คือ คือเอาเป็นว่าอุ่มเข้าใจว่าใน Matrix เนี่ยนะคะ อ่า เราเหมือนกับว่า คือการที่จะบังคับ อ่า หรือ หรือดูแลคนหมู่มาก บางทีมันต้องมีกฎระเบียบ อันเนี้ยแน่นอนมันต้องมีกฎระเบียบของสังคมนะคะ ไม่งั้นก็จะยุ่งเหยิง แต่ว่าการที่เราใช้กฎระเบียบนะคะ ที่เหมือนกันในทุกๆด้านหรือในทุกๆอย่างกับปัญหาที่จริงๆแล้วปัญหามันแตกต่างกันอะปัญหามันมีหลายอย่าง แต่เราใช้ข้อบังคับหรือกฎบังคับอย่างเดียวเพื่อเพื่อแก้ไขปัญหาทุกๆอย่าง อันนี้อุ๋มให้คุณลองคิดภาพเฉยๆนะว่าว่ามันจะตอบโจทย์ หรือมันจะช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ตรงจุดไหมนะคะอ่าอันนี้ผมพูดให้คุณได้คิดต่อนะคะ ไม่ต้องเชื่อหรือไม่ต้องแบบคิดเหมือนอุ๋มนะคะ อืม แต่นี่แหละค่ะ คือหลักการของ Matrix นี้นะคะ ที่จะทำให้เราได้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าแบบเราเราจำเป็นที่จะต้องเจอสิ่งที่ไม่ใช่ก่อนที่จะเจอสิ่งที่ใช่อย่างแท้จริงสำหรับตัวเรานะคะ ต้องพูดอย่างนี้สำหรับตัวเรา เพราะว่าสิ่งที่ใช่และไม่ใช่ เออสำหรับอุ๋มหรือสำหรับคุณมันอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ ขอ clarify Dragonfly Spirit เพิ่มเติมค่ะ Ace of Cups นะคะ Going with the flow ไพ่ถ้วยมาอีกแล้ว เบอร์หนึ่งนะคะ The Magician นะคะ เขียนว่า Existence เบอร์หกนะคะ กับ The Lovers แล้วก็ Eight of Wands นะคะ Traveling อย่างที่ผมเคยพูดนะคะว่าโลกเนี่ยคือ International School ของแท้นะคะ เป็นที่ที่จิตวิญญาณนะคะ แบบว่าจากต่าง <laughs> ต่างที่ต่างถิ่นต่างมิติต่างกาแล็กซี่นะคะ ที่มีการเดินทางที่แตกต่างกันเนี่ย มารวมตัวกัน มาเจอกันนะคะ บนโลกใบนี้ Matrix นี้จะสอนให้จิตวิญญาณทุกดวงได้เข้าใจถึงความรักและความสามัคคี อืม นะคะ คือ คือแน่นอนว่าอย่างที่ผมพูดเอาไว้ในตอนแรกว่าแบบที่ใดย่อมแบบ เอ่อ ที่มืดย่อมมีความสว่างใช่ไหม ย่อมมีแสงสว่างนะคะ ในข้อเสียนะคะ อ่า ย่อมที่จะมีข้อดี คือผมอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็น polarity อะค่ะ อืม มีขาวมันจำเป็นที่ต้องต้องมีดำเสมออะ เออ มันจำเป็นที่จะต้องอยู่คู่กันนะคะ อ่า อย่างพลังงานเพศหญิง พลังงานเพศชายหยินหยางเนี่ยนะคะ อืม จำเป็นที่จะต้องอยู่คู่กันอย่างแยกออกจากกันไม่ได้เลย เพียงแต่ว่าเราเนี่ยแหละค่ะ มนุษย์เราเนี่ยแหละ เรียนรู้ที่จะปรับปรุงหรือ หรือ เอ่อ ปรับสมดุลนะคะ พลังงานเหล่านั้นอย่างไร หรือ หรือเลือกที่จะปรับสมดุลชีวิตอย่างไร เพราะว่าการที่ เอ่อ มีสองด้านนะคะ หรือ polarity อ่ะ เมื่อใดที่พลังงานทั้งสอง สองแบบหรือสองอย่างนะคะ อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะคะ หรือ หรือ หรือกลมเกลียวเนี่ย อืม มันคือ wholeness ค่ะ มันคือ inner peace ของจริงค่ะ แล้วผมก็หวังว่าคุณจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นจริงได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วตัวคุณนั่นแหละค่ะ คือปาฏิหาริย์ เอาล่ะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือข้อความจาก Spirit Animals นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ มาพูดคุยกันได้นะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย